สี่ ให้ยกเลิกความในมาตรา เก้าสิบเอ็ด และก็ให้ใช้ข้อความต่อไปนี้แทน มาตรา เก้าสิบเอ็ด ก็คือการออกเสียงลงคะแนนเนี่ยให้ทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องทำเครื่องหมายของหมายเลขผู้สมัครหรือบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองในบัตรเลือกตั้ง และในกรณีที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประสงค์จะออกเสียงลงคะแนนไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดหรือบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด ให้ทำเครื่องหมายกากบาทในช่องทำเครื่องหมายไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดหรือไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการออกเสียงลงคะแนนเนี่ย ก็ยังคงเดิมก็คือยังคงใช้เครื่องหมายกากบาทในช่อง ช่องที่เขาให้ทำเครื่องหมายนะครับของหมายเลขผู้สมัคร และในกรณีที่ ประสงค์จะออกเสียงไม่เลือกผู้สมัครใดหรือบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองใดก็ให้ทำเครื่องหมายกากบาทในช่องที่ ทำเครื่องหมายไม่เลือกผู้สมัครใดหรือไม่เลือกบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองใด